ความคิดและความเชื่อ ประมวลศัพท์ อเทวนิยม ความเชื่อที่ว่าไม่มีเทพเจ้า ลัทธิพิธี ความหมายตามตัวแปลว่าดูแล โดยการบวงสรวงเทพเจ้าผ่านพิธีกรรม การสังเวย และการบูชา เทพเจ้า เทพเจ้ามีจำนวนมากจนนับไม่ถ้วนในอารยธรรมโรมัน จากเหล่าเทพเจ้าแห่งโอลิมปัสผู้ยิ่งใหญ่ ไปจนถึงภูตหรือวิญญาณต่ำต้อยที่อาศัยอยู่ตามแท่นบูชาในบ้านและทางแยกต่างๆ ดีวี ฟิลิอุส คำนี้มีความหมายว่าบุตรของผู้ที่ได้รับการบูชาดุจเทวดา ซึ่งเป็นนามที่มอบให้แก่ออกัสตัส เพื่อเชื่อมโยงไปถึงจูเลียสซีซ่าร์ผู้เป็นพ่อบุญธรรมที่ได้รับการบูชาดุจเทวดา และยังคงใช้ต่อมาโดยจักรพรรดิอีกหลายพระองค์ ลัทธิเอปิคูเรียน สาขาปรัชญากรีก ที่ยึดถือคำสอนของเอปิคิวรุส ที่สอนว่าเป้าหมายของปรัชญาที่แท้จริงนั้น แล้วเป็นหลักประกันต่อการมีชีวิตที่รื่นรมย์ เลกติสเตนิอุม งานเลี้ยงเพื่อทำให้เทพเจ้าพอใจ โดยการนำรูปเทพเจ้ามาตั้งไว้บนเก้าอี้ยาว ที่ใช้ในการรับประทานอาหาร ลัทธิบูชาเทพเจ้าองค์เดียว ความเชื่อและการบูชาเทพเจ้าองค์เดียว ขณะที่ยังยอมรับการมีอยู่ของเทพเจ้าองค์อื่นๆ ฮิปโปโดรม คำในภาษากรีก หมายถึงสนามกีฬา ซึ่งเป็นสถานที่ที่ใช้ในการแข่งรถม้าศึก เอกเทวนิยม ความเชื่อและการบูชาเทพเจ้าองค์เดียว และปฏิเสธการมีอยู่ของเทพเจ้าองค์อื่นๆทั้งหมด รหัสยลัทธิ นิกายหนึ่งในศาสนาโรมันที่รวมผู้ประกอบพิธีบูชาเป็นกลุ่มรหัสยะ โดยให้คำมั่นว่าจะเปิดเผยความลับของจักรวาล บางครั้งก็มีการประกอบพิธีที่น่าสยดสยองเพื่อปลุกผู้ตายและการฟื้นคืนชีพ เมื่อนิกายนี้ได้เกิดขึ้นในบรรยากาศของความลึกลับ รายละเอียดว่าเกิดสิ่งใดขึ้นบ้างในการประกอบพิธีกรรมนั้นจึงมีอยู่อย่างจำกัด นูเมน เจตจำนงที่แสดงออกมา ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรพรรดิไม่ใช่ของเทพเจ้าโดยตรง แต่เป็นพลังศักดิ์สิทธิ์ของการกระทำ การบูชานูเมนของจักรพรรดิผู้ดำรงพระชนม์อยู่ เป็นวิธีการอันละเอียดอ่อนสำหรับชาวโรมัน เพื่อที่จะเข้าใจนัยยะอันซับซ้อนของลัทธิบูชาผู้ปกครอง เมื่อเวลาผ่านไป ความเคร่งครัดต่อหลักการดังกล่าวก็ลดถอยลง และความรู้สึกในหลายส่วนของจักรวรรดิก็มิได้เข้มข้นอย่างที่เคยเป็นมา ว่าด้วยการพยากรณ์ ตำราปรัชญาสองเล่มที่เขียนโดยซิเซโร ใน สี่สิบสี่ ปีก่อนคริสต์ศักราช มีการอภิปรายว่าด้วยการตีความเรื่องความฝัน การพยากรณ์ ลางสังหรณ์ และสัญญาณต่างๆ พหุเทวนิยม ความเชื่อและการบูชาเทพเจ้าหลายองค์ Principate ระบบการปกครองโดยบุคคลผู้เดียวของออกัสตัส จักรพรรดิโรมันพระองค์แรก คำนี้ในภาษาละตินแปลได้ว่าพลเมืองอันดับหนึ่ง สาธารณรัฐ งานเขียนในศตวรรษที่สี่ก่อนคริสต์ศักราชของนักปรัชญากรีกนามว่าพลาโต ซึ่งเป็นการอภิปรายความคิดเกี่ยวกับความยุติธรรม และรูปแบบที่แตกต่างกันของรัฐบาล รวมทั้งความคิดเรื่องรัฐอุดมคติที่ปกครองโดยกษัตริย์และนักปราชญ์ ลัทธิบูชาผู้ปกครอง ชาวโรมันรับแนวคิดเกี่ยวกับการบูชา การบวงสรวง และการยกย่องบุคคล ตลอดจนจักรพรรดิผู้ดำรงพระชนม์อยู่ให้มีความศักดิ์สิทธิ์มาจากชาวกรีก การปฏิบัติเช่นนี้ได้เกิดขึ้นในรัชสมัยของจักรพรรดิหลายองค์ ขณะที่จักรพรรดิโรมันที่ดีจะหลีกเลี่ยงการยกฐานะให้เป็นเทพ แต่จะส่งเสริมการบูชาเฉพาะนูเมน หรือเกนิอุสของพระองค์เท่านั้น แต่ถึงกระนั้นก็มีการปรากฏว่ามีการบูชาอย่างเปิดเผยตามหัวเมือง ทั้งที่ทุกคนจะได้รับการบูชาหลังจากเสียชีวิตลง และได้รับการยกย่องให้เป็นเทพอยู่แล้ว การสังเวย การปฏิบัติที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายด้วยการถวายเครื่องสังเวยแก่เทพเจ้า ซึ่งมักจะเป็นไปเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการเป็นเครื่องตอบแทน สิ่งของที่นำมาสังเวยแสดงถึงฐานะของผู้นั้น เช่นคนร่ำรวยอาจจะสังเวยด้วยวัวตัวผู้ ทั้งยังอาจนำไปสู่การเลี้ยงอาหารที่ปรุงจากเนื้อวัวที่ชำแหละแล้วอีกด้วย แต่ในอีกด้านหนึ่ง คนยากจนอาจจะถวายได้แค่ของตามมีตามเกิด อย่างเช่นขนมอบ หรือดอกไม้ แก่เทพผู้มีฐานะต่ำลงไป การประสานความเชื่อทางศาสนา การประสานระหว่างเทพที่แตกต่างกัน เช่นเทพของชาวโรมัน กับเทพของคนพื้นเมือง ซึ่งมีลักษณะบางอย่างร่วมกัน อย่างเช่นกรณีของซูลิสมิเนวาแห่งเมืองบาธในอังกฤษ อีกทั้งยังเป็นพื้นฐานสำคัญของการผสมผสานกันทางศาสนาอีกด้วย ลัทธิสโตอิก ปรัชญากรีกแขนงหนึ่ง ซึ่งมีกำเนิดมาจากคำสอนของเซโน ราว สามร้อยสามสิบสี่ ถึง สองร้อยหกสิบสอง ปีก่อนคริสต์ศักราช เซโนเป็นนักปรัชญาในเอเธน และสอนแนวคิดเกี่ยวกับสโตอา หรือระเบียบ เซโนเน้นความสำคัญของจริยธรรมที่เคร่งครัด ความสำคัญของคุณธรรม และการมีระเบียบวินัยในการควบคุมตนเอง คณะจตุบดี ชื่อปัจจุบันของระบบแห่งจักรพรรดิทั้งสี่ ก่อตั้งโดยจักรพรรดิไดโอคลีเตียน เมื่อ สองร้อยเก้าสิบสาม ปีก่อนคริสต์ศักราช โดยแบ่งจักรวรรดิออกเป็นสองส่วน แต่ละส่วนมีออกัสตัสผู้ใหญ่หนึ่งคน และซีซ่าผู้น้อยอีกหนึ่งคนปกครองร่วมกัน ต่อมาแยกเป็นจักรวรรดิโรมันตะวันออก และจักรวรรดิโรมันตะวันตก วิหาร อาคารที่อุทิศให้แก่เทพองค์ใดองค์หนึ่ง หรือเทพหลายๆองค์ ใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมและบวงสรวง ทวยเทพโรมัน คำว่าเพเทนอน เป็นภาษากรีกแปลว่าทวยเทพ ซึ่งหมายถึงเทพกรีกที่เรียกว่าเทพสิบสององค์แห่งภูเขาโอลิมปัส อาจเป็นไปได้ว่าชาวโรมันนำเทพทั้งสิบสององค์มาใช้ในรูปลักษณ์ใหม่ เช่นเทพวีนัสนั้นเทียบได้กับเทพอโฟไดต์ของกรีก เทพทั้งสิบสององค์ได้รับการเลือกและจัดเป็นกลุ่มอย่างจำเพาะเจาะจง เมื่อลีวีอธิบายถึงพิธีเลกติสเตนิอุม ซึ่งเป็นพิธีที่กระทำต่อหน้ารูปเคารพของทวยเทพใน สองร้อยสิบเจ็ด ปีก่อนคริสต์ศักราช กล่าวคือมีการจัดเทพเป็นคู่ชายหญิง ได้แก่จูปิเตอร์ จูโน เนปจูน มิเนอร์วา มาร์ส วีนัส อพอลโล ไดอาน่า วอลแคน เวสตา และเมอร์คิวรี เซเรส นอกจากนี้คำว่าทวยเทพของโรมันยังหมายถึงเทพทั้งปวงของโรมัน ซึ่งมีจำนวนมากเหนือคณานับ จักรพรรดิผู้ได้รับการยกย่องให้เป็นเทพทำให้จำนวนของเทพนั้นเพิ่มขึ้น ด้วยการนับเข้าไปในฐานะของเทพอื่น ที่ชาวโรมันให้การยอมรับ ความเป็นพหุเทวนิยมของโรมันยังทำให้เกิดความหลากหลายของเทพที่จำเพาะเจาะจงในสถานการณ์ต่างๆ เช่นเทพีสเปซ เทพีแห่งความหวัง เทพีรูคีนา เทพีแห่งการคลอดบุตร เทพสเตคูลิอุส เทพแห่งปุ๋ยคอก เป็นต้น ยิ่งกว่านั้นทวยเทพยังเป็นชื่อของวิหารโรมัน อันมีชื่อเสียงที่สร้างขึ้นมาในสมัยการปกครองของออกัสตัส และอาจสร้างขึ้นเพื่อถวายแด่ทวยเทพ ความคลุมเครือของชื่อวิหารทำให้เกิดความคิดว่าออกัสตัสควรคู่กับฐานะดุจเทพ ขณะที่ไม่มีหลักฐานยืนยันชัดเจน การสำรวจ ทวยเทพโรมันไม่ได้ประกอบด้วยเทพที่รู้จักกันทั่วไปอย่างจูปิเตอร์และวีนัสเท่านั้น หากแต่ยังรวมถึงเทพเล็ก เทพน้อย อย่างสเตคูลิอุส ซึ่งเป็นเทพแห่งปุ๋ยคอก วิธีการที่นิยมในทางปรัชญาวิธีหนึ่งที่จะเข้าถึงทวยเทพแห่งโรมัน คือการยืนยันการมีอยู่เทพสูงสุดพระองค์หนึ่ง บางทีอาจจะเป็นเทพจูปิเตอร์ ขณะเดียวกันนั้นก็ยอมรับการมีอยู่ของเทพระดับรองลงมา บางครั้งเรียกว่าภูต หรือการแสดงตน ความเชื่อนี้มักถูกเรียกว่าการบูชาเทพหลายองค์ ซึ่งมาจากภาษากรีก หมายถึงความเชื่อในเทพองค์หนึ่ง แตกต่างจากเอกเทวนิยมที่เป็นภาษากรีกเช่นกัน แต่ก็มีความหมายว่าความเชื่อในเทพองค์เดียวเท่านั้น ชีวประวัติ ลีวี ห้าสิบเก้า ปีก่อนคริสต์ศักราชถึงคศสิบเจ็ด นักประวัติศาสตร์ที่เขียนประวัติศาสตร์โรมตั้งแต่เริ่มก่อตั้งจนถึงยุคสมัยที่เขามีชีวิตอยู่ ออกัสตัส หกสิบสาม ปีก่อนคริสต์ศักราชถึงคศสิบสี่ จักรพรรดิพระองค์แรกของโรม ผู้สถาปนาการปกครองระบอบปรินซิเปต เป็นการปกครองของจักรพรรดิในช่วงที่สาธารณรัฐไม่มีอำนาจเมื่อ สามสิบเอ็ด ปีก่อนคริสต์ศักราช ชาวโรมันนำคำกรีกที่หมายถึงแหล่งรวมของเทพองค์สำคัญ ซึ่งมีจูปิเตอร์เป็นประมุขวิหารที่สร้างขึ้นในชื่อดังกล่าวที่อาจสร้างขึ้นเพื่ออุทิศถวายแด่ทวยเทพ เทพต่างถิ่น โลกโรมันเต็มไปด้วยเทพที่คุณอาจเดินชนได้เหมือนมนุษย์ เป็นคำพูดตลกของควอติรา ตัวละครในนิยายโรมัน และสามารถเห็นได้ง่ายๆ ตามสถานที่ที่ควอติราจากมา ชาวโรมันไม่เหมือนกับชนชาติอื่นที่พวกเขาพิชิตได้ พวกเขานั้นไม่คิดจะเหยียบย่ำวัฒนธรรมและเทพต่างถิ่น แต่มีแนวโน้มที่จะรวมสิ่งเหล่านั้นเข้าไว้ด้วยกัน แม้จะถูกมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ใช่โรมันก็ตาม เทพมิทรัส จากตะวันออกที่โรมันรับเข้ามา ปรากฏบนหินอ่อนที่สลักไว้ในรูปของเทพที่สวมหมวกไพเจียน หรือปัจจุบันเรียกว่าหมวกเติร์กปลายแหลม เทพซีบิล เป็นเทพต่างถิ่นที่เห็นได้ชัดอีกพระองค์หนึ่ง กลองแทมโบรีนขนาดใหญ่และหนักของเทพีองค์นี้ มีนักบวชที่ถูกทำให้เป็นหมัน อัญเชิญมาอย่างเอิกเกริก จนสร้างความประหลาดใจให้แก่ชาวโรมันที่ได้พบเห็นเป็นอันมาก เทพอื่นๆที่เข้ามาสู่วัฒนธรรมโรมัน ผ่านกระบวนการหลอมรวมเข้ากับเทพโรมัน อย่างเช่นซูลิส มิเนวา ที่ได้รับการบูชาที่เมืองบาธของอังกฤษ เป็นการผสมผสานระหว่างเทพซูของพวกเคลกับเทพมิเนวาของโรมัน เทพเฮมานูบิส เทพลูกผสมอีกองค์หนึ่งที่ท้าทายจินตนาการของชาวโรมันอย่างมาก เพราะเทพองค์นี้มีลำตัวของเทพเมอร์คิวรี เทพแห่งการสื่อสาร แต่มีศีรษะเป็นหมาในของเทพอนูบิสของอียิปต์ แต่ชาวโรมันก็มีข้อจำกัดในการยอมรับเทพใหม่ๆอยู่บ้าง กล่าวคือเทพองค์ใดที่มีสาวกซึ่งไม่อดกลั้นต่อเทพองค์อื่นๆ อย่างกรณีของชาวยิวและชาวคริสต์ก็จะกลายเป็นที่เกลียดชัง การสำรวจ ลัทธิพหุเทวนิยมโรมัน เปิดกว้างให้ยอมรับเทพองค์ใหม่ๆ ที่มีการค้นพบพร้อมกับการขยายตัวของจักรวรรดิ อย่างคำพูดที่ว่ายิ่งมากก็ยิ่งดี การรวมเทพต่างถิ่นเข้าไว้ในทวยเทพของตน ในแง่หนึ่งอาจทำให้ลัทธิพหุเทวนิยมของโรมันดูใจกว้างทางศาสนา แต่การเปิดรับเทพใหม่ๆ ก็ยังถูกมองว่าเป็นผลประโยชน์ของรัฐด้วย บางครั้งก็มีข้อเสนอว่าด้วยเหตุผลที่ชาวโรมันปกครองโลกโบราณไว้ได้ก็เพราะพวกเขาบูชาเทพทุกองค์ ดังเช่นเทพซีบิลที่นำมาจากบริเวณที่เป็นประเทศตุรกีในปัจจุบันเมื่อ สองร้อยสี่ ปีก่อนคริสต์ศักราช ทั้งนี้เป็นการพิจารณาทางเอกสารทางศาสนาทำให้เชื่อได้ว่าการกระทำดังกล่าวอาจช่วยให้โรมันต่อต้านปรปักษ์ทางการเมืองอย่างคาร์เทจได้ ชีวประวัติ โอวิด สี่สิบสาม ปีก่อนคริสต์ศักราชถึง คศสิบแปด กวีโรมันผู้มีผลงานที่ทรงอิทธิพลอย่างยิ่งในฐานะแหล่งข้อมูลของเทพปกรณ์นำสมัยคลาสสิก อพอลโลนิอุส แห่งไทอานา นักแสดงสุนทรพจน์ นักปรัชญาจากคัปปาโดเซีย หัวเมืองโรมันในภูมิภาคเอเชียไมเนอร์ ติตุส ฟาวิอุส โยเซฟุส คศสามสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อย นักปราชญ์เชื้อสายโรมันยิว นักประวัติศาสตร์ และผู้เรียบเรียงชีวประวัติของเหล่านักบุญ การยอมรับเทพต่างถิ่นของชาวโรมันนั้น เป็นรูปแบบเดียวกันกับสิ่งที่ช่วยให้เกิดการสอดประสานกันในจักรวรรดิที่ทั้งใหญ่โตและเต็มไปด้วยความหลากหลาย ศาสนาคริสต์ สิ่งที่นำชาวคริสต์มาสู่จักรวรรดิโรมัน เพื่อเผชิญหน้ากับชะตากรรมเปื้อนเลือดจากการถูกโยนเข้าสู่ลานประลองให้เป็นอาหารของสิงโตที่หิวโหยคืออะไร ศาสนาคริสต์ในฐานะที่เป็นกลุ่มลัทธิย่อยๆ ซึ่งช่วงแรกประกอบพิธีกันตามบ้านไม่ใช่โบสถ์วิหาร ตกเป็นเป้าการแพร่สะพัดของข่าวลือชวนขนลุก ตัวอย่างเช่นการรับศีลมหาสิทธิ์ที่มีพิธีกินเนื้อและดื่มเลือดของพระเยซู ถูกตีความไปว่าเป็นพิธีกรรมของพวกลัทธิกินเนื้อมนุษย์ ยิ่งไปกว่านั้นสิ่งที่น่าประหลาดใจคือ ชาวคริสต์ถูกมองว่าเป็นพวกอเทวนิยม จากการบูชาเทพเจ้าองค์เดียว ชาวคริสต์จึงนำมาซึ่งความเสื่อมเสียอย่างร้ายกาจต่อเทพทั้งหลายผู้อาจลงทัณฑ์ด้วยความพิโรธต่อบ้านเมืองได้ แต่ก็เห็นได้ชัดว่าศาสนานี้ทำให้คนหันมาสนใจได้ไม่น้อย ดังเช่นในคศสามร้อยสิบสอง จักรพรรดิคอนสแตนติน ผู้นับถือศาสนาคริสต์ขึ้นปกครองโรม และศาสนาคริสต์ก็แพร่ออกไปอย่างรวดเร็วราวกับไฟป่า ศาสนาคริสต์ให้คำมั่นว่าการฟื้นคืนชีพหลังความตายนั้นเป็นสิ่งสำคัญมาก ดังเห็นได้จากภาพบนผนังสุสานชาวคริสต์หลายแห่งในกรุงโรม เป็นสิ่งที่ย้ำเตือนคำมั่นนั้นเสมอ อย่างเช่นภาพโจนา ซึ่งได้รับการช่วยเหลือออกมาจากท้องวาฬเป็นต้น นอกจากนี้ศาสนาคริสต์ก็ยังเป็นที่สนใจเป็นอย่างมากในกลุ่มคนที่ถูกกดขี่ในโรม อย่างทาสและผู้หญิง ดังเห็นได้จากข้อเขียนอันเลื่องชื่อจากจดหมายของพอล ซึ่งปฏิเสธอย่างที่สุดต่อความแตกต่างระหว่างทาสกับอิสระชน หรือระหว่างผู้ชายกับผู้หญิง การสำรวจ เริ่มต้นจากการเป็นชนกลุ่มน้อยที่น่าตลกขบขัน คงไม่มีชาวคริสต์คนใดในเวลานั้น จะคิดได้ว่าในเวลาอีกเพียงสามศตวรรษจากนั้น ชาวคริสต์จะปกครองโลกโรมันได้ ไม่น่าแปลกที่ศาสนาคริสต์ในช่วงแรกจะถูกมองว่าเป็นนิกายของพวกยิว ชาวโรมันกับชาวยิวนั้นเป็นศัตรูกันมานาน ส่วนหนึ่งเกิดจากชาวยิวยืนยันที่จะบูชาเทพแค่องค์เดียว อคติดังกล่าวได้รับการถ่ายทอดไปสู่ศาสนาคริสต์อีกด้วย เช่นมีการกล่าวหาว่าชาวยิวบูชาลาในวิหารแห่งเยรูซาเล็ม การใส่ร้ายแบบเดียวกันนั้นเกิดขึ้นอีกในรูปแบบของการเขียนข้อความบนผนัง เพื่อกล่าวหาว่าชาวคริสต์บูชาราที่ถูกตรึงกางเขนเป็นต้น ชีวประวัติ พอล ประมาณคริสตศตวรรษที่หนึ่ง ชาวยิวที่เปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์เป็นผู้เผยแพร่ศาสนาที่เดินทางไปทั่วเมดิเตอร์เรเนียน ชาวคริสต์มักตกเป็นเป้าความเกลียดชังในโลกโรมัน บางครั้งการจับชาวคริสต์ไปเป็นอาหารสิงโต ก็ถูกมองว่าเป็นสิ่งบันเทิงรูปแบบหนึ่ง คอนสแตนติน ด้านนอกอารามแห่งยอร์กมีอนุสาวรีย์ของบุคคลอันสง่างามที่นั่งอยู่เหนือบัลลังก์ นั่นไม่ใช่รูปปั้นของอาร์คบิชอป แต่เป็นจักรพรรดิคอนสแตนตินผู้ยิ่งใหญ่ เหตุที่มีรูปพระองค์อยู่ที่นั่นก็เพราะบริเวณนี้เคยเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิโรมันนามว่าเอโบราคุม ปัจจุบันคือเมืองยอร์กประเทศอังกฤษ ซึ่งคอนสแตนตินรับคำเชิญเป็นจักรพรรดิเมื่อคศสามร้อยหก นอกจากนี้ที่มีความเหมาะสมเพราะทรงเป็นจักรพรรดิชาวคริสต์พระองค์แรกของโรม ว่ากันว่าการเปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์ของพระองค์เกิดขึ้นเมื่อพระองค์มีนิมิตในคืนก่อนที่จะทำสงครามในปีคศสามร้อยสิบสอง เมื่อทรงเงยหน้าขึ้นมามองดวงอาทิตย์ พระองค์ทอดพระเนตรเห็นไม้กางเขนส่องแสง พร้อมข้อความภาษากรีกหมายถึงภายใต้เครื่องหมายนี้จงมีชัยชนะ จากจุดเริ่มต้นดังกล่าวจักรพรรดิคอนสแตนตินได้ดำเนินนโยบายวางรูปแบบคริสตจักร พระบรมราชโองการแห่งมิลาน เป็นข้อตกลงทางการเมืองที่ออกในปีถัดมา เพื่อสร้างความมั่นใจในขันติธรรมทางศาสนาทั่วจักรวรรดิ และเป็นการยุติการประหัตประหารชาวคริสต์ที่ทำมาเป็นเวลานาน พระองค์ยังทรงมีพระบัญชาให้สร้างวิหารแห่งสุสานศักดิ์สิทธิ์อันมีชื่อเสียง พร้อมได้ประชุมสังคายนาแห่งนิเคอาเป็นครั้งแรก เพื่อวางหลักความเชื่อของชาวคริสต์ที่ยังยึดถือมาจนถึงปัจจุบัน แม้พระองค์ทรงได้รับการสถาปนาเป็นนักบุญในศาสนาจักรออร์โธดอกซ์ แต่ความบริสุทธิ์ของความศรัทธาแบบชาวคริสต์ของจักรพรรดิคอนสแตนตินยังคงเป็นที่กังขาอยู่ แม้ว่ารูปเคารพของสุริยเทพอพอลโล เทพผู้มีชื่อเสียงในช่วงเวลาก่อนศาสนาคริสต์ยังคงมีอยู่ในรัชสมัยของพระองค์ แต่ก็ได้มีการผนวกกับปฏิมานวิทยาของชาวคริสต์แล้ว ทำให้เกิดความสงสัยว่าจักรพรรดิคอนสแตนตินทรงบูชาเฉพาะพระเยซูคริสต์หรือบูชาทั้งคู่กันแน่ จักรพรรดิคอนสแตนตินก้าวขึ้นสู่อำนาจในคณะจตุบดี ทว่าเกิดสงครามกลางเมืองเพื่อกำจัดจักรพรรดิร่วมของพระองค์ก็ยังคงยืดเยื้ออยู่ ในที่สุดปีคศสามร้อยยี่สิบสี่ จักรพรรดิคอนสแตนตินก็กลายเป็นผู้ปกครองแต่เพียงผู้เดียวในโลกโรมัน ความปรารถนาอันสูงยิ่งของพระองค์และวิสัยทัศน์ที่ทรงมีต่อจักรวรรดิเห็นได้จากการสร้างสิ่งก่อสร้างมากมาย ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคือ นครหลวงแห่งใหม่ในภูมิภาคไบเซนติอุม ปัจจุบันอยู่ในประเทศตุรกี ซึ่งพระองค์สถาปนาขึ้นใหม่ และมีชื่อเรียกกันง่ายๆในเวลานั้นว่าโรมใหม่ แต่ถึงอย่างนั้นเมืองใหม่นี้ก็ยังไม่มีชื่อจนกระทั่งต่อมาจึงเรียกว่าคอนสแตนติโนเปิล และอิสตันบูลตามลำดับ นอกจากนี้ยังมีสนามกีฬาที่จุผู้ชมได้มากกว่า แปดหมื่น ที่นั่ง รวมไปถึงพระราชวังอันวิจิตรการตา เพื่อแสดงถึงพระราชอำนาจของพระองค์ ยิ่งไปกว่านั้นการที่พระองค์ทรงทุ่มเทให้กับโรมใหม่อย่างมาก ทำให้โรมเก่าถูกทิ้งอย่างน่าเศร้า ปัจจุบันนักท่องเที่ยวจะได้ชื่นชมกับประตูชัยของคอนสแตนติน รวมไปถึงวิหารนักบุญปีเตอร์ ที่สร้างขึ้นในจุดที่เป็นโบสถ์ที่จักรพรรดิคอนสแตนตินโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นมา คศสองร้อยเจ็ดสิบสอง คอนสแตนตินเกิด เขาเป็นบุตรของฟลาวิอุส วาเรริอุส คอนสแตนตินุส และเฮเลนา คศสามร้อยหก หลังการสวรรคตของพระบิดา ได้รับคำเชิญให้เป็นจักรพรรดิจากกองทัพที่เมืองยอร์ก คศสามร้อยสิบสอง ได้รับชัยชนะในการรบที่สะพานมิลเวียนทางตอนเหนือของกรุงโรม ทำให้มักเซนติอุส ศัตรูของพระองค์จมน้ำตายในแม่น้ำไทเบอร์ คศสามร้อยสิบสาม จากความช่วยเหลือของลิซินิอุส ผู้เป็นสหายของพระองค์จักรพรรดิคอนสแตนติน มีพระบรมราชโองการแห่งมิลาน ประกาศให้มีขันติธรรมทางศาสนาทั่วทั้งจักรวรรดิ คศสามร้อยยี่สิบสี่ ได้รับชัยชนะในการรบที่เมืองไครโซโปลิสในแคว้นบิทิเนีย ปัจจุบันตั้งอยู่ในประเทศตุรกี ทำให้ลิซินิอุส ปรปักษ์คนสุดท้ายของจักรวรรดิได้รับความพ่ายแพ้ คศสามร้อยยี่สิบห้า ประกาศให้มีการสังคายนาครั้งแรกที่เมืองนิเคอา คศสามร้อยสามสิบ สถาปนากรุงคอนสแตนติโนเปิลเป็นเมืองหลวงแห่งใหม่ของจักรวรรดิโรมันอย่างเป็นทางการ วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม คศสามร้อยยี่สิบเจ็ด พระองค์สวรรคตจากพระอาการประชวร พระศพถูกฝังในโบสถ์แห่งสาวกศักดิ์สิทธิ์ในกรุงคอนสแตนติโนเปิล ลัทธิพิธีของจักรวรรดิ เมื่อดาวหางปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าในพิธีศพของจูเลียสซีซ่าใน สี่สิบสี่ ปีก่อนคริสต์ศักราช หลายคนเชื่อว่านี่เป็นสิ่งพิสูจน์ว่าผู้นำเผด็จการที่สิ้นชีพลงได้กลายเป็นเทพไปแล้ว ออกัสตัส บุตรบุญธรรมของซีซ่าก็ให้จารึกสมัญญาตนเองว่าบุตรแห่งเทพ ลงบนเหรียญกษาปณ์ บรรดาข้าราชบริพารของออกัสตัสก็ฉลาดมากพอที่จะแสดงความสวามิภักดิ์ต่อจักรพรรดิพระองค์ใหม่ที่มีความเชื่อเป็นเอกภาพทางการเมือง วิธีหนึ่งที่ทำได้ก็คือการใช้ถ้อยคำและการแสดงออกท่าทางทางศาสนาเพื่อให้พระองค์ดูศักดิ์สิทธิ์ อันเป็นวิธีการสำหรับผู้ปกครองที่เคยใช้ได้ผลกับกษัตริย์กรีกมาหลายพระองค์เมื่อสองศตวรรษก่อนหน้านั้นมาแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังปรากฏความลังเลใจเกี่ยวกับธรรมชาติของสถานะอันศักดิ์สิทธิ์ของออกัสตัส ชาวเมืองนอร์โบ ซึ่งปัจจุบันอยู่ในประเทศฝรั่งเศส จัดสร้างแท่นบูชาเพื่อสักการะวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของออกัสตัสแทนการบูชาจักรพรรดิโดยตรง อย่างไรก็ตามหลังรัชสมัยออกัสตัส ความวิตกดังกล่าวถูกละเลยไปมาก บรรดาสมาชิกในราชวงศ์ล้วนแต่ได้รับการบวงสรวงสังเวยหรือเคารพกราบไหว้มากขึ้นในพิธีต่างๆ ตัวอย่างเช่นเมื่อพระนางปอปายอา มเหสีในจักรพรรดิเนโร มีพระประสูติการ นักบวชต่างก็ตั้งพิธีบวงสรวงสังเวยสำหรับการประสูติที่ปลอดภัย และเมื่อพระธิดาองค์น้อยสิ้นพระชนม์ด้วยวัยสี่เดือน ก็ได้รับการยกให้เป็นเทพ พร้อมทั้งมีนักบวชและวิหารของพระองค์เอง การสำรวจ จักรพรรดิโรมันทรงมีพระราชอำนาจอย่างเป็นเอกภาพ ลัทธิพิธีของจักรวรรดิช่วยเน้นย้ำฐานะที่แตกต่างของพระองค์ และบางครั้งก็เป็นมากกว่าคนธรรมดา เราอาจจะคิดกันว่าความสามารถในการเห็นและสัมผัสจักรพรรดิทำให้แทบไม่เชื่อว่าพระองค์เป็นเทพ แต่สำหรับชาวโรมันย้ำความสำคัญถึงสถานะของพระองค์ว่าเป็นเทพผู้อุบัติขึ้น การโต้เถียงถึงสถานภาพดังกล่าวนำไปสู่ทัศนะต่อเทพที่สัมผัสได้อย่างออกัสตัสที่มีมากกว่าเทพผู้ห่างไกลอย่างอพอลโล แต่เหตุการณ์ต่างๆก็แตกต่างกันไปในรัชสมัยของจักรพรรดิแต่ละพระองค์ ครั้งหนึ่งจักรพรรดิเวสปาเซียนเคยตรัสแบบติดตลกขณะใกล้สวรรคตว่าโอ้ไม่ ข้าคิดว่าข้ากำลังจะกลายเป็นเทพแล้ว ชีวประวัติ จูเลียส ซีซ่าร์ หนึ่งร้อยถึงสี่สิบสี่ ปีก่อนคริสต์ศักราช นักการเมืองผู้นำเผด็จการของกรุงโรม ออกัสตัส หกสิบสาม ปีก่อนคริสต์ศักราช ถึงคศสิบสี่ ผู้สถาปนาการปกครองโดยบุคคลเพียงคนเดียวของโรมัน และเป็นจักรพรรดิโรมพระองค์แรก เนโร คศสามสิบสี่ถึงหกสิบแปด จักรพรรดิพระองค์ที่ห้าของโรม ส่วนมากเป็นที่จดจำในความวิกลจริตและความโหดร้ายของพระองค์ ลัทธิพิธีของจักรวรรดิทำให้จักรพรรดิได้รับความจงรักภักดี ทั้งในทางด้านการเมืองและศาสนา อีกทั้งเป็นปัจจัยสำคัญของการสร้างเอกภาพให้กับจักรวรรดิที่มีขนาดใหญ่และมีความหลากหลาย โหราศาสตร์และการพยากรณ์ สำหรับหลายคนในปัจจุบัน โหราศาสตร์มีส่วนในชีวิตมากกว่าคอลัมน์ดูดวงตามหนังสือพิมพ์ทั่วไป แต่ในโลกโรมันโหราศาสตร์ได้รับความนิยมอย่างมากในทุกชนชั้นของสังคม จักรพรรดิทิเบริอุสทรงมีชื่อเสียงในการไว้วางพระทัยอย่างมากต่อโหรหลวงนามว่าทราซิลุส ขณะที่อีกด้านหนึ่งสัญลักษณ์ของทางโหราศาสตร์ยังคงมีความสำคัญต่อสามัญชนโรมัน รวมถึงในรหัสยลัทธิที่ได้รับความนิยมอย่างมากของเทพมีทรัส เช่นมีลายรูปแกะของราศีเมษที่แท่นบูชาเทพมีทรัสในกรุงโรม เป็นต้น ขณะเดียวกันการพยากรณ์ก็เป็นสิ่งที่ปฏิบัติกันอย่างเป็นปกติในการเมืองโรมัน ซึ่งรวมไปถึงการอ่านสารศักดิ์สิทธิ์จากพฤติกรรมของนก หรือสิ่งที่ปรากฏขึ้นแก่เครื่องในสัตว์ที่นำมาสังเวย นักบวชของรัฐจะเป็นผู้ตรวจตราเจตจำนงของเทพเจ้าต่อเรื่องนั้นๆ ก่อนที่นักการเมืองจะตัดสินใจทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ตัวอย่างที่มีชื่อเสียงในตำนานมีอยู่ว่าโรมิลุสกับเรมุส ซึ่งเป็นชาวโรมันกลุ่มแรก ก็ใช้การตัดสินใจทางการเมืองด้วยวิธีนี้ ในการต่อสู้กันบนเนินเขาที่จะใช้เป็นที่ตั้งของกรุงโรม โรมิลุสกับเรมุส ตัดสินใจสังเกตนกจากเนินเขาที่ตนเลือก ซึ่งโรมิลุสเห็นนกแร้ง สิบสอง ตัว ขณะที่เรมุสเห็นเพียง หก ตัว หมายความว่าการตัดสินใจของโรมิลุสเป็นที่ยุติ การสำรวจ ข้อความจากเทพเจ้าปรากฏทั่วไปในโลกโรมัน ไม่ว่าจะเป็นดวงดาวอันห่างไกล หรือเครื่องในแกะที่นำมาสังเวย ไม่ใช่ทุกคนจะถูกโน้มน้าวให้เห็นด้วยกับศิลปะของโหราศาสตร์และการพยากรณ์ นายพลโรมันนามว่าคลาวดิอุส พูเชอร์ โยนไก่ศักดิ์สิทธิ์ลงทะเล เมื่อพวกมันไม่ยอมกินเมล็ดพืชที่นำมาสังเวย พร้อมกับพูดว่าถ้ามันไม่กินก็ปล่อยให้มันดื่มแทน แล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็แพ้สงคราม ในหนังสือว่าด้วยเรื่องการพยากรณ์ ซิเซโรเสียดสีคนที่อยากอ่านสารศักดิ์สิทธิ์ของพฤติกรรมสัตว์ต่างๆว่าข้าควรคิดว่ารัฐกำลังตกอยู่ในอันตรายใหญ่หลวง ถ้าหากหนูกัดแทะสำเนาเอกสารของพลาโตอย่างนั้นหรือ เพราะในความจริงหนูก็กัดแทะเป็นกิจวัตรอยู่แล้ว ชีวประวัติ ซิเซโร หนึ่งร้อยหกถึงสี่สิบสาม ปีก่อนคริสต์ศักราช นักปราศรัยชาวโรมัน นักการเมือง และนักเขียนงานทางปรัชญาหลายเล่ม ทิเบริอุส สี่สิบสาม ปีก่อนคริสต์ศักราชถึงคศสามสิบเจ็ด จักรพรรดิพระองค์ที่สองของโรม การอ่านสัญลักษณ์เป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับชาวโรมัน และการตีความสารศักดิ์สิทธิ์เป็นภารกิจหลักของนักพยากรณ์ที่จะบอกว่าการกระทำทางการเมืองหรือการทหารได้รับการยอมรับจากพระเจ้า ปรัชญา ลัทธิสโตอิก และลัทธิเอปิคิวเรียน เป็นสำนักคิดใหญ่ท่ามกลางทฤษฎีปรัชญายอดนิยมจำนวนมากในโลกโรมัน ในสังคมที่มีความแตกต่างกันอย่างมากระหว่างทาสกับอิสระชน การถกเถียงของนักปรัชญาอย่างสโตอิกอ้างว่าเราล้วนแต่ตกเป็นทาสอารมณ์ของตนเองทั้งสิ้น การปรับปรุงเพื่อควบคุมตนเหนืออารมณ์ที่เป็นภัยจะประสบสันติสุขในจิตใจได้ โดยเฉพาะเมื่อต้องเผชิญหน้ากับความตาย นั้นถือเป็นแก่นสารของจริยธรรมแบบสโตอิก นิทานจริยธรรมเกี่ยวกับการฆ่าตัวตายแบบผู้ดี เป็นที่นิยมอย่างมาก อย่างเรื่องนักสู้ที่ไม่มีทางเลือก ค่อยๆใช้ฟองน้ำถูตัวในห้องน้ำ อุดจมูกตัวเองจนตาย แต่ลัทธิสโตอิกก็ไม่ได้มีเพียงวิถีชีวิตแบบนี้ เพราะลัทธิดังกล่าวยังสอนเกี่ยวกับธรรมชาติของโลก ที่เห็นว่าถูกปกครองโดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เช่นเดียวกับมนุษย์ที่มีวิญญาณคอยควบคุมอยู่ ขณะที่ลัทธิเอคิวปิเลียนเห็นต่างออกไป กล่าวคือโลกของพวกเขาประกอบด้วยอะตอมและช่องว่าง คำสอนทางจริยธรรมของลัทธินี้ว่าด้วยเรื่องความรื่นรมย์นั้นอันเป็นความดีสูงสุด แต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องหมกมุ่นอยู่กับเนื้อหนังมังสา อย่างที่สำนักคิดคู่แข่งยกมาโจมตีอยู่เป็นประจำ เช่นลูเครติอุส เสนอว่าเพศสัมพันธ์เป็นสิ่งที่ดีที่สุด หากทำให้เป็นสิ่งที่ไม่มีอารมณ์ความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องได้ เหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะนักคิดในลัทธิเอคิวปิเลียน เชื่อว่าหนทางในการประสบความรื่นรมย์คือการเป็นอิสระจากอารมณ์และความหวาดกลัวใดๆ โดยเฉพาะความกลัวต่อความตายและความกลัวต่อเทพเจ้า ซึ่งเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง การสำรวจ ในทัศนะของชาวโรมัน ปรัชญาสอนเกี่ยวกับธรรมชาติของจักรวาล การใช้ชีวิตอยู่ในจักรวาล และการหลุดพ้นจากจักรวาล ปรัชญาโรมันเป็นหนี้บุญคุณใหญ่หลวงต่อปรัชญากรีก ตัวอย่างเช่นลัทธิเอคิวปิเลียน ซึ่งได้ชื่อตามเอคิวปิลุส ชาวกรีกผู้ก่อตั้งสำนักคิดแห่งนี้ ลูเคติอุส กล่าวถึงเจ้าลัทธิว่าเป็นบุคคลกึ่งเทพ ไว้ในบทกวีอันมีชื่อเสียงอย่างว่าด้วยธรรมชาติของจักรวาล ซึ่งมีตอนหนึ่งที่ลูเคติสคร่ำครวญถึงความอับจนของภาษาละติน จนทำให้เขาถ่ายทอดหลักปรัชญากรีกที่สมบูรณ์และง่ายดายไม่ได้ ชีวประวัติ ลูเครติอุส ศตวรรษที่หนึ่งก่อนคริสต์ศักราช นักปรัชญาลัทธิเอคิวปิเลียน ที่เขียนบทกวีมหากาพย์ว่าด้วยธรรมชาติแห่งจักรวาล เอปิคิวรุส สามร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ ปีก่อนคริสต์ศักราช นักปรัชญากรีก และผู้ก่อตั้งลัทธิเอคิวปิเลียน ซึ่งมีข้อถกเถียงว่าเราจะไปสู่การมีชีวิตที่ดีได้อย่างไร การมีชีวิตอย่างอิสระโดยปราศจากความเจ็บปวด และการชื่นชมในผลสำเร็จของสังคมมนุษย์ หลักปรัชญากรีกที่รับและปรับปรุงโดยนักปราชญ์ชาวโรมัน กลายเป็นพื้นฐานของปรัชญาตะวันตกจำนวนมาก ความตายและชีวิตหลังความตาย หินเหนือหลุมศพชาวโรมันหลายแห่ง ได้ปรากฏอักษรจารึกว่า เอ็น เอฟ เอฟ เอ็น เอส เอ็น ซี ซึ่งเป็นอักษรย่อจากข้อความภาษาละตินที่แปลว่า ฉันไม่เคยมีตัวตน ฉันก็มีตัวตนขึ้นมา ฉันไม่มีตัวตนแล้ว ฉันไม่ต้องสนใจ ข้อความเช่นนี้มาจากความชื่นชอบในนักปรัชญาอย่างลูเครติอุส ผู้ยืนยันว่าความตายไม่มีความหมายใดๆต่อเรา ที่จริงลูเครติอุสมีชื่อเสียงมาจากข้ออ้างสมมาตร เช่นเดียวกับจารึกบนหินเหนือหลุมศพ กล่าวคือหากไม่มีชีวิตอยู่ก่อนเราจะเกิดขึ้นมา เหตุใดเราจึงต้องกังวลกับการไม่มีตัวตนหลังจากตายไปแล้ว แต่คนส่วนใหญ่กลับให้ความสำคัญอย่างมากต่อชีวิตหลังความตาย กล่าวคือจารึกบนหินเหนือหลุมฝังศพของชาวโรมันนับพัน ได้กล่าวถึงเหล่าเทพในนรก ขณะเดียวกันในมหากาพย์เอนิด เวอร์จิลได้บรรยายฉากนรกอันมีชื่อเสียง ซึ่งเป็นที่ผู้ทำบาปถูกทรมาน เช่นซิซีฟุส ต้องเข็นก้อนหินขึ้นเนินเขาเป็นต้น ขณะที่วิญญาณของผู้กระทำความดีจะได้รับความรื่นรมย์ในเอไรซิอุม นอกจากนี้ชีวิตหลังความตาย ยังถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของรหัสยลัทธิของชาวโรมันโบราณ แต่ลัทธิดังกล่าวก็เต็มไปด้วยความลึกลับ หลักฐานที่มีอยู่จึงน้อยนิด บางชิ้นก็ให้เงื่อนงำชวนคิดเกี่ยวกับความเชื่อของผู้คน เช่นจารึกชิ้นหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของลัทธิไอซิส ด้วยการอ้อนวอนให้เหล่าเทพแห่งนรกชำระวิญญาณภรรยาของเขาด้วยน้ำเย็นเป็นต้น การสำรวจ ตามความเชื่อส่วนบุคคล ความตายในโลกโรมันโบราณ เป็นและไม่เป็นทั้งจุดเริ่มต้น และจุดสิ้นสุดของทุกอย่าง แม้ธรรมชาติของชีวิตหลังความตายเป็นสิ่งที่ไม่ชัดเจน กวีชาวโรมันหลายคนก็หวังให้พวกเขามีชีวิตอมตะ โฮเรซได้กล่าวไว้ในบทกวีว่าเขาได้สร้างอนุสาวรีย์ที่แข็งแกร่ง ทนทานมากกว่าสำริดและจะไม่มีวันตาย ขณะที่โอวิดก็จบเรื่องเมตาฟอร์เซสว่าตราบใดที่บทกวีของตนยังมีคนอ่านอยู่ ย่อมนำไปสู่ถ้อยคำแห่งชัยชนะสุดท้าย ในบทกวีซึ่งแปลว่าฉันจะมีชีวิต ชีวประวัติ ลูเครติอุส ศตวรรษที่หนึ่งก่อนคริสต์ศักราช นักปรัชญาลัทธิเอปิคิวเรียนที่เขียนบทกวีมหากาพย์ว่าด้วยเรื่องธรรมชาติแห่งจักรวาล เวอร์จิล เจ็ดสิบถึงสิบเก้า ปีก่อนคริสต์ศักราช กวีผู้เขียนงานสำคัญสามชิ้น ได้แก่ ปกิณกะ เกษตรกรรม และมหากาพย์เอนิด สำหรับชาวโรมันทุกชนชั้นในสังคม ภาพสลักนูนต่ำ และการจารึกอักษรตัวเหลี่ยม หมายถึงการระลึกถึงสมาชิกในครอบครัว และเพื่อนผู้จากไป